สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็แวะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาดามเปิดบ้านเล็กๆ แฟลตเล็กๆนะคะ สามห้องนอน ห้องรับแขก ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องซักผ้านะคะ แต่คงจะไม่ได้เข้าไปในห้องนอนนะคะ ถ่ายเก็บเอาไว้ดูค่ะเนาะ เผื่อจำเป็นจะต้องย้ายจริงๆนะคะ นี่ก็คือทางเข้านะคะเพื่อนๆ เป็นแฟลตเล็กๆสำหรับสองคนตายายค่ะนะ ก็นอนห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องสำหรับเป็นห้องพระ แล้วก็ห้องเก็บของนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ห้อง
Để đi tìm mỗi ngày chứ.
วันนี้วันจันทร์ ไม่รู้เท่าไหร่เลย ไม่ได้ซื้อนานแล้ว ได้ปลานิลสามตัว อยากกินซุปบักมี่ค่ะ ซุปบักมี่ โอเคค่ะ ซุปบักมี่ บักมี่ นึกอยากกินค่ะ ไม่ได้กิน
Ba trong một mà loại này nha, G7 á. Đừng có nhiều loại lắm.
G7 ba trong một.
Ờ, cho mình đi.
Tại vì em
Tại vì nhiều người ta muốn mua mà.
พามาช้อปปิ้งค่ะ
Ta có bán á.
อาหารไทยขึ้นราคาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ขึ้นแล้วก็ไม่ลด ตั้งแต่ช่วงโรคโคโรนามา
เขาทำยังไง เขาซื้อได้ของ
ประกอบการนี่ก็
ทำไมเราซื้อเยอะ
มีแต่ขึ้นแล้วก็ไม่ลงเลยนะคะ
ติดเป็นนิสัย
ฉวยผลประโยชน์ แต่เราก็ต้องกินต้องอยู่เนาะ
มาถึงร้านได้ของอย่างเดียว
Để hỏi. Ok, chị đi nha.
เราซื้อไปเผื่อแผ่ไว้เลย โอเค
Đủ 460.
What called the catfish?
Yeah.
Yeah.
Then 45 per kilo.
Okay.
Thin bút.
Yeah.
Thin bút no.
Okay.
Yeah.
45 per kilo.
Yeah. Thin, T and D, that's slut thin bút.
โอเค
Yeah.
ไปได้ปลามาสาม อาจารย์ catfish kanske 2 kilo kanske? Yeah.
Over lit.
Over 2 kilo หนา
2,5, 2,1 4 4.
2 กิโลกว่า ปลาสามตัว 80 80 100 กว่าแล้วปลาสามตัว แพงมาก ปิดนานค่ะ ต้องซื้อไปตุนเอาไว้ค่ะ
15 đồng chip.
ซื้อตุนนะ
Ah. They are all good finish also. All good.
อากุด
Yeah. They are but 15 per kilo.
โอ้ย Jeg kjøper agurk i går. Jeg må spise før dem går, jeg går overload.
Ja, ja,
Jeg spiser en bunnpris to agurk i går.
Ja, ja.
แต่กล่องนี้ไม่แพงนะคะ กล่องลูกไอเนี่ย ลูกอะไรเนี่ย ลูกไออะไร เนี่ยกล่องแค่ 50 โครนเองเขาแกะเม็ดให้ด้วยนะ ใครอยากได้มาเอานะคะ ไม่แพงค่ะ 50 ที่อื่นไม่ได้นะคะ ชอบตรงที่เขาแกะเม็ดให้นะคะ วันนี้ซื้อไปตุนไว้ของแห้งนะคะ อยากกินซุปบักมี่ค่ะ ซุปบักมี่ ไม่ได้กินนานเลย วันนี้มันสดค่ะนะ ไปกินเมี่ยงกะแซ่บพี่น้องนี่ เมี่ยงมี่เนาะ เมี่ยงมี่ Kan jeg skrive?
Ja.
Ja? Og du? Ja, riktig. Kan jeg skrive? Jeg ikke penger.
Nei.
Nei, ok. Bare morsom. Jeg tenker ja. Jeg kan
Hvis du tom penger sikkert.
Ja, bare morsom.
Bare morsom, ja.
Ja. ของขนาดนี้จะประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย โอ้ ซื้อยานางไป อยากกินแกงเห็ดค่ะพี่น้อง ซื้อมะระ ว่าจะเอากุ้ง แต่หิ้วไม่ไหว เดี๋ยวเขามาเอาใหม่ มันหนักแล้ว Hva koster?
851.
โอ้ย Ikke så verdt den. ไม่ถึงพันพี่น้อง ไม่ถึงพันค่ะ ไม่ถึงพัน โอเค นึกว่าพันกว่า โอเคนะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ เอ๊ะ มันคิดผิดปะเนี่ย ถึงบ้านแล้วจ้า ก็ลูกเดลนี้อร่อยมากเลยเพื่อนเนี่ย กล่องละ 50 โครนก็ไม่แพงนะคะ มันก็ปะปนกันไปอะเนาะ ได้มาประมาณเกือบพันค่ะ แต่วันนี้ได้ของเยอะนะเนี่ย มันคิดผิดไหมเนี่ย ปกติมันต้องพันกว่านะเนี่ย เออ แปลกเหมือนกันนะเนี่ย งง เออ ถือว่าโชคดีไปนะ วันก่อนซื้อน้อยกว่านี้ 800 กว่า แต่วันนี้มันมากกว่า ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นความโชคดีของเราก็แล้วกันนะ ได้เยอะจริงวันนี้800กว่านะเพื่อนๆ ได้ขนุนมาตั้งสองอันคิดดูเนี่ย ว่าจะทำซุปขนุนนะเพื่อนๆนี่เนาะ เนี่ย ได้มาเยอะมากเลยวันนี้แปลก มันคิดผิดแน่นอนเลยค่ะ แต่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะนี่เนาะ เออ คืนมามั่งเนาะ มะระที่นี่อร่อยมากนะคะ ว่าจะไปซื้อกุ้งแต่หิ้วไม่ไหวค่ะ มันคงแพงที่กุ้ง เพราะเที่ยวนั้นไปได้กุ้งมา ใช่ใช่ อาจจะแพงที่กุ้งเนาะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ มากินซุปบักหมี่นำกันเด้อจ้า ลูกชิ้นหมู 3 กิโลค่ะ คิดว่าพอทำเสร็จคงประมาณ 4 กิโลนั่นแหละ หรือ 3 กิโลครึ่ง แล้วแต่นะคะ โอ้โห ลูกมะเร็งเป้งเป้งเป้ง ดึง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 ตึง เฮ็ดแป๊บเดียวเองค่ะ 3 กิโล ดึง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  ลูกชิ้นนะมันทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ แต่มันใช้เวลาทำนาน แล้วต้นทุนมันก็ไม่เยอะด้วย ก็เยอะแต่ก็มันก็คุ้มกับที่เราไปซื้อกินน่ะ หนึ่ง สะอาด สอง รสชาติที่เราอยากจะกินนะคะเพื่อนๆ มาเนี่ย เด้งบ่พี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ลูกชิ้นได้ 3 กิโลครึ่งนะคะ ซื้อมา 3 โลเนาะ แพ็คละ 400 กรัมนะ ก็เนี่ยได้คุ้มค่าค่ะ ไปซื้อไม่ได้นะคะ ราคาเนี้ย เราทำเองอาจจะใช้เวลานานแต่ก็คุ้มค่า อันนี้มันเลยมาหน่อย เก็บไปกินเองนะคะ ก็ทำไว้กินเองหมดนะคะ แต่ก็ทำให้เป็นโลโลอะไร ทำให้มัน นี่ก็ 500 กรัมนะ ได้ 3 กิโลครึ่งค่ะ แต่จะว่าเรากินไปเกือบ 10 ลูกแล้วเนี่ยนะ ก็โอเคจ้า ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ส่วนสัดส่วนนะ ใครอยากได้ก็เขียนมานะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า บ๊ายบาย